ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ ผมจะให้มาดูนะครับ แก้ปัญหานะครับ ปั๊มชักนะครับนี่ดูน้ำนี่น้ำไม่แรงแล้วนะครับนี่นะครับ น้ำไม่แรงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ น้ำเบาลงนะครับ น้ำเบาลง ปัญหาของปั๊มชักน้ำไม่ขึ้นหรือน้ำไม่แรงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่ นะครับ น้ำไม่แรงเมื่อก่อนนี้แรงดีนะครับแรงแรงแรงกว่านี้เยอะเดี๋ยวไปดูนะครับ ว่ามัน เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้น มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งละนะครับ ขัดข้องหรือ ไม่ มันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ผมก็อยากจะให้ไปดูกันนะครับ ไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ครับนี่คือปั๊มชักนะครับปั๊มชักนะครับ อันนี้อยู่ในบ้านนะครับ อยู่กับบ้านเลยนะครับ ผมก็ใช้มอเตอร์นะครับ ใช้มอเตอร์ดึงนะครับ ใช้มอเตอร์ดึงปั่นนะครับ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊ม2 นิ้วนะครับ2 นิ้วนะครับ ตัวนี้นิ้วครึ่งนี่ผมถอดผมเปลี่ยนออกไปนะครับ ผมทิ้งไว้นี่ นี่ตัวนึง นี่อีกตัวนึงนะครับ นี่ นะครับ นี่เขาเรียกปั๊มชักนะครับ ก็สมัยนี้คนจะไม่ค่อยใช้กันแล้วมั้งนะครับปั๊มชักจะเป็นปั๊มหอยโข่งที่ติดกับมอเตอร์ ติดตัวเลยละนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ความสะดวกสบายมีเยอะขึ้นมากแล้วนะครับ โซลาร์เซลล์เยอะแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นละนะครับ ก็อีกอย่างก็น่าจะเป็น พวก submerse ละนะครับ แต่อันนี้ให้ใคร บางคนก็อาจจะใช้อยู่นะครับ ก็อาจจะใช้อยู่ของเก่า แต่ก็ใช้ดีนะดึกดำบรรพ์แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นปั๊มอย่างนั้น ถ้าปั๊มติดมอเตอร์ มันจะต้องมีหัวโยกอย่างนี้ด้วยนะครับ หัวโยกอย่างนี้ด้วยนะครับ ตรงนั้นก็ซ่อมได้นะครับ ถ้าน้ำไม่ขึ้น ถ้าน้ำไม่ขึ้นหรือขึ้นไม่แรง ผมเมื่อก่อนอดีตผมก็เคยทำน้ำประปาอยู่นะครับ ไปเปลี่ยนแค่ใบพัดแค่นั้นเองนะครับ เปลี่ยนแค่ใบพัดตัวนั้นนะครับ ที่ปั๊มหอยโข่งที่ติดกับมอเตอร์นะครับ ง่ายตัวนั้นนะครับ แต่ใบพัดเขาบางมากนะครับ มันเป็นทองเหลืองนะครับ ตัวนั้นผมเคยทำอยู่นะครับ แต่ทีนี้มาดูนี่นะครับ มาดูที่ปั๊มชักนี่ปั๊มชักนี่นะครับ ทีนี้อาการขั้นแรกนะครับ ผมอยากจะให้ท่านเช็คน้ำออกก่อนนะครับ ขันน็อตสองตัวนี้ออก เช็คดูสปริงด้านหน้านี้ก่อนนะครับ ว่าสปริงเขาเด้งไหมมันหักไหมนะครับ มันจะมีสปริงอยู่นะครับ สปริงอยู่ สองตัวนะครับ บนล่างนะครับทั้งหมดมันจะมีอยู่สี่ตัว อันดับแรกให้ท่านถอดน็อตสองตัวนี้ก่อนนะครับ เช็คดูก่อนว่าสปริงสองตัวข้างในเนี้ยนะครับ มันจะหักไหมนะครับ มันหักไหมแล้วมันเด้งไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับในเมื่อถอดออกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอามือแหย่เข้าไปประมาณนี้นะครับ จะมองไม่เห็นนะครับรูมันเล็กเนี่ยเอามือแหย่เข้าไปจะรู้เลยครับ มันจะมีสปริงอยู่ข้างในนี่สองตัวนะครับ ด้านนี้อีกตัวนึงนะครับ มันจะมีอยู่ซ้ายขวานะครับสำหรับ ด้านน้ำออกนะครับ ด้านน้ำออกนี่นะครับ อันนี้แต่มันก็ยังไม่หักนะครับ มันก็ยังไม่หัก แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัว ข้างล่างหักหรือเปล่าหรือมันเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้นะครับอันนี้ คือการถอดให้เช็คดูนี่ก่อนนะครับอันดับแรก ว่าที่น้ำไม่ขึ้นหรือน้ำไม่แรงให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับให้ดู2ตัวนี้ก่อนนะครับถ้ามันหักก็ ต้องถอดหมดเลยนะครับถอดน็อตนี่นะครับมันจะมีอยู่ ทั้งหมด4ตัวนะครับรุ่นนี้นะครับ4ตัว น็อตจับเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะมีอยู่4ตัวนะครับนี่ ครับนี่ นะครับต้องถอดนะครับนี่แล้วก็ถอดนี่ด้วยนะครับ ทั้งหมดรุ่นนี้นะครับรุ่นเก่าๆเนี่ยมันทั้งหมดมันจะถอดน็อตทั้ง8ตัวเลยนี่2ตัวนะครับที่น้ำขึ้นเนี่ยครับนี่ ต้องถอดออกไม่งั้นออกไม่ได้นะครับ แต่ผมมีรุ่นนึงนะครับเป็นของตาเพชรนะครับ ของตาเพชรเนี่ยมันจะไม่ได้ถอดน็อตนี่เลยนะครับมันจะไม่ได้ถอดน็อต น้ำออกกับน้ำเข้าเนี่ยจะไม่ได้ถอดเลยนะครับมันจะถอดน็อตแค่4ตัวเนี่ยนะครับแต่ผมก็เห็นรุ่นเดียวนั่นแหละครับ แต่รุ่นนั้นนะสะดวกสบายนะครับสะดวกสบายรุ่นนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในผมเช็คดูแล้วนะสปริงไม่หัก2ตัวนี้ยังไม่หักนะครับ แต่ก็จะไปดูอีก2ตัวข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะขอถอดน็อตให้ดูก่อนนะครับตอนถอดอาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมถอดน็อตก่อนนะครับ ครับในเมื่อถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับนี่น็อตเนี่ยนะครับถอดออกหมดแล้วนะครับตัวนี้นี่ตัวนี้มันอยู่ตัวนี้เนี่ยครับถ้าแหว่งอย่างนี้ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับถอดข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ถอดข้างใดข้างหนึ่งออกก็ได้นะครับมันออกได้นะครับ แต่บางรูปมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ เป็นรูหว่องอย่างนี้นี่นะครับ นี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยต้องถอดออกให้หมด <laughs> ไม่งั้นออกไม่ได้นะครับไม่งั้นออกไม่ได้นะครับถ้ารุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นแหว่งอย่างนี้ ไม่ต้องจำเป็นนะครับ ไม่ต้องจำเป็นนะครับไม่ต้องจำเป็น นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ นะครับ น็อตออกหมดแล้วนะครับน็อตออกหมดแล้วนะครับนี่ ครับ โอ้ตัวนี้ยังอยู่ตัวนี้ยังอยู่ตัวนี้ก็ต้องถอดนะครับเมื่อกี้ลืมไป ตัวนี้ต้องถอดออกให้หมดนะครับตัวนี้นี่ยังเหลือนี่ตัวนึงนะครับ อย่างนั้นไม่ได้นะครับ นี่ออกหมดแล้วนะครับออกหมดแล้วก็ถ้ามันแน่นนะครับ ถ้ามันแน่น ใส่ค้อนก็ได้นะครับใส่ค้อนก็ได้เคาะตรงนี้นะครับนี่ แต่อย่าเคาะแรงนะครับอย่าเคาะแรงนะครับ หรือใช้อะไรงัดก็ได้นะครับใช้ไม้ใช้อะไรงัดก็ได้นะครับงัดตรงนี้นะครับนี่ มันจะมี แง่อยู่นะครับค่อยๆงัดนะครับเดี๋ยวมันแตกมันเป็นเหล็กรอนะครับ แตกแล้วงานเข้าเลยนะครับเชื่อมยากนะครับเชื่อมยากเลยนะครับ เชื่อมยากเชื่อมไปเชื่อมมาบางทีแตกไปใหญ่เลยนะครับมันกรอบนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็นี่นะครับก็เอาออกนะครับก็จะไม่ถนัดนะครับเดี๋ยวผมทำงานมือเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ายกนี่ออกเลยนะครับนี่ยกนี่ออกมาเลยนะครับเดี๋ยวผมขอยกก่อนนะครับนี่นะครับยกออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับนี่คือสปริงเขาที่ผมเอามือแหย่ให้ดูนะครับ นี่สนิมลอกเพียบเลยนะครับซึ่งนานแล้วไม่ได้ใช้ก็จะเป็นปีละ นะครับจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับจำเป็นต้องเปลี่ยน เนี่ยนะครับ นี่ถอดออกมาก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็ต้องถอดอีกนะครับต้องเอาออกมาเลยนะครับตัวนี้ต้องดูข้างล่างด้วยนะครับ ก็พยายามนะครับตัวนี้ จะแน่นแน่นด้วยแล้วเขาจะเป็นทองเหลืองเหมือนกันครับเขาเรียกหน้าแปลนเนี่ยนะครับนี่ ไปดูสปริงข้างล่างนี่จะมีอีก2ตัวเดี๋ยวผมถอดออกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับในเมื่อถอดออกมาดูแล้วนะครับถอดออกมาแล้วอันนี้คือชั้นล่างนะครับอันนี้นี่ผมถอดออกมาหมดแล้วนะครับนี่ต้องไปดู โอ้สนิมกินหมดเลยนะครับสนิมลอกหมดแล้วต้องเป็นสปริงต้องเปลี่ยนอะไรมั่งเดี๋ยวไปดูก่อนไปเช็คก่อนตัวไหนพอใช้ได้นะครับ เนี่ยนะครับนี่ถอดออกมาแล้วจะลักษณะนี้นะครับนี่นะครับ ก็ประมาณ ผมจะมาให้ดูนะครับมาดูแล้วทีนี้ถอดนี่เลยนะครับถอดน็อตเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู มือเดียวนะครับไม่รู้ออกหรือเปล่านะครับนี่ ถอดน็อตนี้ออกก่อนเลยนะครับ ถอดน็อตนี้ออกเลยนะครับ มือเดียว นะครับ เพื่อดูตัว จานรอง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสปริงด้วยแล้วมั้งนะครับลูกยางพวกจานรองด้วยนะครับนะ ถอดออกหมดเลยนะครับถอดออกหมดเลย4ตัวนะครับนี่มันจะมีอยู่เลยนะครับ นี่2ตัวนี่2ตัวนะครับนี่ นะครับนี่ นะครับ ถอดออกให้หมดเลยนะครับ ถอดเช็คดูว่า มันมีอะไรมั่งนะครับนี่โอ้โหแน่นอนนะครับ นี่พอถอดออกมาแล้วนะครับนี่ตัวนึงนะครับอันนี้ถอดออกมาตัวเดียวก่อนผมจะให้ดูนะครับ แล้วมันจะมีจานรองตัวนี้ด้วยนี่แสดงว่าจานรองเนี่ยผุไปแล้วนี่เห็นไหมครับนี่ จานรองผุไปแล้ว แล้วก็นี่ลูกยางรูเขาขวาแล้วรูใหญ่แล้วนะครับต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนนี่ มันถึงสปริงไม่หักก็ทำให้น้ำไม่แรงนะครับกรณีนึงนะครับเนี่ยต้องเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับเปลี่ยนยกชุดไปเลย4ตัวนี่เปลี่ยนยกชุดไปเลยนะครับ ชุดนึงก็โอ้โหหลายตังค์เหมือนกันนะครับ ก็ชุดนึงนี่ ก็จะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ว่าครับก็ของขึ้นทุกวันนะครับ ก็ชุดนึงนี่50 บาทนี่ก็ไม่น่าจะอยู่นะครับก็ลองดูก่อนเดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อนนะครับถอดก่อนนะครับ ครับเนี่ยผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับได้ซื้อมาแล้ว เนี่ยนะครับเปลี่ยนคนเปลี่ยนหมดชุดเลยนะครับมันจะมีอยู่4ชุดนะครับ4ชุดเนี่ยนะครับ4ชุดนะครับ ทั้งสปริงทั้งอะไรเนี่ยเปลี่ยนให้หมดชุดเลย นะครับถ้าเราเปลี่ยนข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็มีปัญหานะครับนี่ เขาผุนะครับตั้งนานแล้วนะครับเขาแช่อยู่ในน้ำนะครับนี่ถึงสาเหตุถึง น้ำไม่แรงนะครับขึ้นแต่น้ำไม่แรงนะครับ ยางรูเข้ากว่าเขานั่นหมดแล้วเนี่ย ดูจานรองของเขาเนี่ยผุหมดเลยนะครับ <laughs> พึ่งพอขึ้นก็บุญโขแล้วนะครับนี่ นะครับพึ่งว่า พอนั้นปั๊บ ไปน้ำมันเริ่มเบาลงนะครับ นี่คือวิธีซ่อมนะครับหรือวิธีแก้ไข ปั๊มชักนะครับปั๊มชักนะครับ เดี๋ยวผมก็จะประกอบให้ดูนะครับนี่ปั๊มชัก ถ้าเหมือนอันดับแรกที่ผมบอกไปแล้วที่ไปดูสปริงที่ตรงข้างหน้านะครับไปดูสปริงที่ตรงข้างหน้า ถ้ามันยังดีอยู่หรือมันอะไรอยู่เนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่หักเนี่ยนะครับ ก็ลองให้ไปดูตรงนั้นก่อนการแก้ไขเบื้องต้นนะครับผมต้องย้ำตรงนี้นะครับ ถ้าไปทำตรงนั้นแล้วสปริงไม่หักหรือมันไม่ดีขึ้นก็ต้องมาถอดอย่างนี้นะครับก็ต้องมาซ่อมอย่างนี้ก็ต้องมาดูหา เหตุผลนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยยางตรงนี้ก็สำคัญนะครับเนี่ยยางตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับเนี่ย สำคัญนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อมันก็มีขายนะครับแต่ผมไม่อยากให้ซื้อนี่ผมซื้อเป็นแผ่นมาตัดเองเลยนะครับหนากว่านะครับนี่ ผมซื้อมาไว้อย่างนี้เลยนะครับ แต่ไอ้ชุดนี้ผมก็ซื้อมาไว้เหมือนกันแต่บังเอิญมันหมดนะครับผมมีทั้งหมดทั้ง3ตัวเลยนะครับปั๊มชักเนี้ยนะครับให้ซื้ออย่างนี้ ถ้าไม่มีก็เอายางรถนะครับยางรถไถยางรถ6ล้อเนี้ยนะครับใช้ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับที่มันใหญ่กว่า คิดว่าให้มันใหญ่เท่านี้นะครับก็ใช้ได้ไปตัดเอานะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับ ถ้าไปซื้อนะครับ ต้องเอาตัวอย่างไปด้วยนะครับ ถอดเอาแกะเอาตัวอย่างไปด้วยนะครับไม่ว่าอะไรนะครับไม่ว่าอะไรนะครับคือเกิดความผิดพลาด มันไม่แน่นอนนะครับเอาให้ชัวร์เลยนะครับเอาให้ชัวร์เลย และอีกกรณีนึงก็คือตรงนี้นะครับคือก้านชักนะครับอันนี้ของเก่าผมตัวนี้ผมไม่ได้ถอดออกมาผมถอดออกมาละนะครับเนี่ย ตรงเนี้ยผมเปลี่ยนนะครับนี่เห็นไหมครับ เป็นรอยนี่ผมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับเป็นรอยนี่ พอใช้นานไปปั๊บมันจะเป็นรอยแล้วก็ สึกลงไปหมดเขาเรียกว่ากิ่วหรืออะไรนะมันจะหมดไปอย่างนี้นะครับแล้วทำให้น้ำหยด แล้วทีนี้มันก็ ทำให้ลมเข้านะครับเพราะมันเป็นเหมือนกระบอกลูกสูบกับลูกสูบนะครับตัวนี้เป็นลูกสูบนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็สำคัญนะครับนี่ลูกสูบนี่นะครับ มันมีฉีกไหมขาดไหมนะครับ ตัวนี้ก็ยังดีอยู่เลยเนี่ยผมก็ยังเปลี่ยนนะครับ ราคาก็ค่อนข้างแพงนะเนี่ยนะครับรุ่นนี้นะครับ รู้สึกว่า200-300กว่าบาทหรือไงเนี่ยนะครับอันนั้นผมเปลี่ยนมานะครับ ก็พยายามไปดูเอานะครับเรื่องอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมันยังมีขายอยู่นะครับอย่างว่าก้านซักเนี่ยนะครับ ต้องสำคัญหน่อยนะครับถ้ายาวเกินก็ไม่ได้นะครับถ้ายาวเกินแล้วแก้ปัญหาก็ต้อง ไปจ้างลงกึงน็อตนี่นะครับ กึงน็อตเนี่ย มันจะมีน็อตทั้งสองข้างนี่ นะครับ มันจะมีปัญหานะครับ แต่ถ้าสั้นเกินก็ไม่ได้นะครับชักไม่ถึงนั่นน้ำก็ไม่แรงนะครับถึงมันสั้นเดี๋ยวมันจะหลุดจากกระบอกสูบออกมานะครับครับเดี๋ยวผมก็จะขอประกอบให้ดูนะครับ ครับในเมื่อประกอบเสร็จก็ออกมาอย่างนี้นะครับออกมารูปแบบเดิมนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ แต่คำว่าลูกยางเนี่ยนะครับลูกยางตัวเนี้ย จะใส่คว่ำหรือใส่หงายไม่มีผลนะครับไม่มีผลอะไรนะครับจะเอาหงายอย่างนี้ก็ได้หรือจะคว่ำอย่างนี้ก็ได้นะครับที่ใส่ลงไปตัวนี้นะครับ ที่ใส่ไปตรงนี้ไม่มีผลกระทบอะไรเลยว่า ประกอบผิดแล้วมันจะน้ำจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยไม่มีผลนะครับแต่ที่สำคัญคือตรงนี้อีกตรงนึงนะครับ ไม่รู้ว่าส่วนมากเขาเรียกอะไรแถวบ้านนี้เขาจะเรียกว่ารูหายใจนะครับอยู่นี่ตรงหน้าแปลนนี่เป็นบางรุ่นนะครับนี่ พยายามดูรูนะครับพยายามดูรูอย่าให้เขาตันนะครับรูเนี้ยนะครับ บางรุ่นจะมีรูเดียวนะครับบางทีก็จะมีอยู่ริมก็มีริมเนี้ยริมอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ดูเอาแต่ต้องมีนะครับต้องมีทุกรุ่นมีทุกรุ่นนะครับนี่แต่นี่มีสองรูนะครับนี่ พยายามนะครับ อันนี้ก็สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ อย่าให้สนิมเขาขึ้นจุกรูนะครับนี่ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกกันยังไงนะครับนี่เรียกว่า แถวบ้านนี้เขาเรียกว่ารูหายใจนะครับรูหายใจนะครับนี่ ต้องแค่ต้องแย่นะครับ นี่สำหรับปั๊มซักเนี่ยนะครับไอ้กรณี ที่น้ำไม่แรงนะครับมันก็มีหลายสาเหตุนะครับหลักๆก็มีอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่ตรงที่ผมว่านี่นะครับที่ตรงก้านสูบนี่นะครับนี่ ถ้ามันสึกเยอะๆก็ มันจะไม่ค่อยแรงนะครับแต่มันจะไม่เป็นเลยทีเดียวอย่างนี้ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับมันจะค่อยเบาลงเบาลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันสึกไปเรื่อยๆนะครับ พออากาศมันจะเข้าไปในนี้ได้นะครับ อากาศเข้าไปในนี้ได้ สำหรับตัวนี้ก้านซักเนี่ยนะครับ ครับทีนี้ผมก็จะไปประกอบให้ดูแล้วคอยไปดู กันว่าน้ำมันจะแรงขึ้นไหมนะครับ ครับทีนี้มาดูขั้นตอนการประกอบนะครับการประกอบเนี่ยไม่ว่าอะไรนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับ การประกอบเนี่ยนะครับ ตอนนี้น้ำไม่เต็มนะครับต้องเติมให้เต็มนะครับต้องเติมให้เต็มนะครับเติมให้เต็มนะครับถ้าไม่เต็มเขาจะไม่ขึ้นนะครับเนี่ย น้ำมันบกลงไปอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับต้องเติมให้เต็มนะครับสำคัญเลยตรงนี้ก็สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ สำคัญนะครับ สำคัญเติมน้ำให้เต็มนะครับเติมน้ำให้เต็มไปเลยนะครับ เติมให้เต็ม เต็มแล้วทีนี้ข้อสำคัญต่อมานะครับคือหน้าแปลนตัวนี้นะครับหน้าแปลนตัวนี้นี่หน้าแปลนตัวนี้นะครับ ต้องใส่ให้ถูกนะครับ ถ้าใส่ไม่ถูก มันก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับนี่มันจะมี ตัว ที่รอยกลางนี่ให้รู้ให้นั่นนะครับ ตัวกั้นห้องน้ำเนี่ยนะครับ ต้องใส่ให้ถูกนะครับว่าข้างไหนอยู่ข้างไหนนะครับ สปริงน้ำออกเนี่ยมันจะอยู่ข้างหน้าตลอดนะครับเนี่ย มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับนี่ นะครับ ถ้าประกอบผิดเนี่ยนะครับ น้ำมันจะไม่ขึ้นเลยนะครับน้ำมันจะไม่ขึ้นเลยเหมือนกันนะครับนี่ มันต้องอยู่อย่างนี้นี่ครับนี่ ดูสปริงสองตัวนี้นะครับนี่ สปริงสองตัวนี้จะอยู่ข้างละบ่อนะครับบ่อน้ำเนี่ยนะครับ จะอยู่ข้างละบ่อนะครับ จะมีเส้นอยู่ตรงกลางเนี่ยจะวางทับลงอย่างนี้พอดีเลยนะครับเนี่ย แล้วสปริงสองตัวนี้จะอยู่ข้างหน้าเสมอนะครับเนี่ย นะครับที่รูน้ำออกนะครับอันนี้คือน้ำเข้านะครับ ตัวที่เขาดูดน้ำขึ้นนะครับเนี่ย ต้องสำคัญต้องประกอบให้ถูกนะครับต้องดูดีๆต้องดูดีๆนะครับขั้นตอนนี้ขั้นตอนประกอบนะไม่ว่าทำอะไรนะครับ เครื่องยนต์กลไกอะไรก็ช่างนะครับ อะไรต้องดูดีๆนะครับถ้าผิดพลาดแล้ว มัน จะต้องมาแก้ไขนี่แน่นอนนะครับต้องได้ต้องมารื้ออีกนะครับคำว่ารื้ออีกเนี่ยมันไม่ใช่การดีเลยนะครับ รื้อไปรื้อมา ทำให้ เกลียวน็อตรูดไปอีกก็มีนะครับก็เป็นไปได้นะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนี่ก็รูดไปแล้วนะครับ นี่ก็รูดไปแล้วน้องไปทำมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอประกอบก่อนนะครับก็ขอให้ดูดีๆนะครับดูดีๆแล้วกันนะครับการประกอบนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะใส่ใจพอสมควรนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะก็ขอจะประกอบก่อนนะครับอาจจะไม่เห็นนะครับ ครับทีนี้เราก็ประกอบเสร็จก็มาในลักษณะนี้นะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับก็ใส่เหมือนอย่างนี้นะครับเราถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับ แต่ผมอยากจะย้ำอยากจะบอกนะครับเทคนิคการขันน็อต นะครับ ไม่ว่าท่านจะถอดน็อตอะไรก็แล้วแต่นะเครื่องตัดหญ้าเครื่องฉีดยา น็อตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านมีน็อตเท่าไหร่ต้องใส่ให้ครบก่อนนะครับท่านใส่ให้ครบก่อนนะครับ เนี่ยต้องย้ำคือเทคนิคในการนั้นการขันน็อตนะครับต้องใส่ให้ครบนะครับบางทีจำกัดแล้วเราจะไป ใส่ทีละตัวไปขันแน่นอัดแน่นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยไม่ได้นะครับบางทีจำกัดเข้าไม่ได้นะครับ บางทีบังคับเข้าไปเนี่ยทำให้น็อตเสียหรือเกลียวรูดไปเลยนะครับ แล้วก็พยายามขันให้เข้าไปพร้อมๆกันนะครับ ขันให้ไปพร้อมๆกันนะครับ ไล่ไปพอแต่ให้มันตึงๆแล้วทีนี้เรามาอัดแน่นที่หลังนะครับมาอัดแน่นที่หลังนะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับเสร็จแล้วท่านยังไม่ต้องประกอบนะครับท่านลองก่อนนะครับว่าน้ำขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับถ้ามันไม่ขึ้นเราก็เอาสามารถเอาน้ำใส่ขวดแล้ว เข้าไป กรอกในรูนี้ได้นะครับน้ำใส่ขวดก็แย่เข้าไปในรูนี้ได้นะครับ ต้องลองก่อนนะครับ ไม่ว่าทำอะไรนะครับหรือก่อน ประกอบทีหลังนะครับก็ลองสังเกตดูนะครับทำอะไรที่เราให้เขาไป ให้ช่างซ่อมเนี้ยนะครับ เขาขันน็อตแล้วเขาจะใส่หมดก่อนเลยนะครับแล้วก็ค่อยขันไล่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 แล้วเขาก็ไปอัดแน่นทีหลังนะครับ นี่คือเทคนิคในการ ถอดน็อตนะครับหรือประกอบน็อตนะครับ ไม่ว่าอะไรสักอย่างนะครับ ต้องทำด้วยความระมัดระวังอย่าอัดให้แน่นเลยตัวใดตัวหนึ่งนะครับจะมีปัญหาที่หลังนะครับ นี่ก็ลองดูนะครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ไปลองดูนะครับ ก็ว่าน้ำมันจะขึ้นไหมแล้วแรงไหมนะครับ เนี่ยนะครับก็อยากจะให้มาดูกันนะครับ นะ ปกติแล้วนะครับนะครับ นะครับ ครับนี่คือการแก้ปัญหานะครับ คือการแก้ปัญหาน้ำไม่แรงนะครับ นะครับโอเคเลยนะครับ นะครับ ดูยังไม่ได้ใส่สายยางนี่ดูเขาพุ่งนะครับนี่ นะครับนี่นะครับให้ดูกันเลยนะครับ นี่มีการแก้ไขนะครับ การแก้ไขหรือการซ่อมนะครับการซ่อม ปัญหาของปั๊มชักนะครับปัญหาของปั๊มชักนะครับตอนนี้เขาก็ไล่ลมมาอยู่นะครับ ก็ดูความแรงของเขานะครับให้ดูนะครับ ออกจากสายยางนิ้วครึ่งนะครับ นี่ก็คือว่าสอบผ่านโอเคนะครับ โอเค นะครับ นะครับ โอเคเลยนะครับ ครับโอเคเลยเมื่อเช้านี้ไม่อย่างนี้เลยนะครับ แค่ลองเล็กๆนี่ก็จะไม่ถึงเลยนะครับ นี่หรือว่าท่านใดนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรหรือไม่เข้าใจขั้นตอนไหนนะครับ ก็ ฝากไว้ในใต้ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมีความสอบถามอะไรอย่างไรนะครับก็ ให้ ฝากมาไว้ใต้คลิปไปเลยนะครับสำหรับคำนี้ตอนนี้ขั้นตอนนี้ก็ การซ่อมหรือการแก้ปัญหาปั๊มชัก ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ